โรงเรียนมหิธรวิทยาได้รับการจัดตั้งตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม 2538 ตั้งอยู่เลขที่ 797 หมู่ 20 บ้านหนองโตงพัฒนา ตำบลนอกเมือง อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสุรินทร์ จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีโรงเรียนในเขตพื้นที่บริการดังนี้ หมู่ 3 บ้านไทย หมู่ 9 บ้านโคกมะเมียน หมู่ 11 บ้านหลักวอ หมู่ 16 บ้านดู่พัฒนา และหมู่ 20 บ้านหนองโตงพัฒนา โรงเรียนมหิธรวิทยาได้จัดการเรียนการสอนตามศักยภาพ ความถนัด และความสนใจของนักเรียน ตรงตามหลักสูตรสถานศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ห้องเรียนปกติเน้นกีฬา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 แผนการเรียนวิทย์คณิต เน้นคอมพิวเตอร์ธุรกิจออนไลน์ คำขวัญประจำโรงเรียน วิทยาการก้าวไกล ใจใฝ่คุณธรรม พลานามัยเลิศล้ำ สัมพันธ์ชุมชน วิสัยทัศน์โรงเรียน พัฒนาคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีคุณธรรมนำความรู้ มุ่งสู่มาตรฐานสากล บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภายในปี 2570 เอกลักษณ์โรงเรียน จัดการเรียนการสอนโดยใช้ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน อัตลักษณ์โรงเรียน ยิ้มง่าย ไหว้สวย สีประจำโรงเรียน สีม่วงขาว ต้นไม้ประจำโรงเรียน ปีบ กาสะลอง ปรัชญาโรงเรียน สิกขา ชีวิต ปัจชโยโต การศึกษาคือการสร้างดวงตาให้ชีวิต สัญลักษณ์โรงเรียน สัญลักษณ์รูปหนังสือวางบนพานที่ตั้งอยู่ระหว่างงาช้างคู่ มีเปลวเทียนเป็นแสงสว่างนำทาง ซึ่งหมายความว่าการศึกษาเป็นเครื่องมือนำทางชีวิต ซึ่งเปรียบเสมือนดวงตาของชีวิต ปัจจุบันโรงเรียนมหิธรวิทยา มีนายสังเวียนประคองชื่อ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 9 คน แบ่งโครงสร้างการบริหารงาน 4 กลุ่มงานดังนี้ นางสาวจิติวรรณ จิตไทยสงฆ์ หัวหน้ากลุ่มบริหารงบประมาณ นางสาวกุลกรุณาเอื้อเฟื้อกลาง หัวหน้ากลุ่มบริหารงานบุคคล นางสาวคณิษฐาอินเหลา หัวหน้ากลุ่มบริหารวิชาการ นางวรรณพรจิตเอก หัวหน้ากลุ่มบริหารทั่วไป จำนวนนักเรียนทั้งหมด 116 คน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 90 คน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 26 คน โรงเรียนได้ดำเนินโครงการ ตามนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีการศึกษา 2566 ดังนี้ 1. โครงการการศึกษาแหล่งเรียนรู้ บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภายนอกสถานศึกษา 2. โครงการวันสำคัญของชาติ 3. โครงการจิตอาสาพัฒนาโรงเรียน 4. โครงการรวมใจต้านภัยยาเสพติด 5. กิจกรรมลูกเสือจิตอาสา 6. โครงการคัดกรองความสามารถการอ่านและการเขียนภาษาไทย 7. โครงการโรงเรียนสวยน่าอยู่ 8. โครงการสถานศึกษาปลอดภัย 9. โครงการทุนปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน 10. โครงการเข้าค่ายบูรณาการ 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้
ทั้งนี้ โรงเรียนมหิธรวิทยายังได้ดำเนินกิจกรรมต่างๆ อีกมากมาย เช่น กิจกรรมเข้าค่ายพักแรมลูกเสือเนตรนารีสามัญรุ่นใหญ่ กิจกรรมศึกษาแหล่งเรียนรู้ภายนอกสถานศึกษา กิจกรรมการแข่งขันกีฬาสีภายใน มหิธรเกม เด็กหญิงมณฑการ หฤทัยถาวร ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง การประกวดขับร้องเพลงไทย ระดับมัธยมศึกษา การประกวดบรรเลงดนตรีไทยระดับชาติ บรรเลงภิรมย์ชนกัลยา ครั้งที่ 4 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ผลงานที่ภาคภูมิใจของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ครูโรงเรียนมหิธรวิทยา ผ่านการพิจารณาและมีคุณสมบัติให้เป็นครูผู้สอนดีระดับ Smart Teacher ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 ตามกระบวนการการนิเทศภายใน โดยใช้กระบวนการเปิดชั้นเรียน จำนวน 10 คน คิดเป็นร้อยละ 100 ผลงานและรางวัลที่เกิดกับสถานศึกษา 1. โรงเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 สถานศึกษาที่มีการปฏิบัติเป็นเลิศ ในด้านการบูรณาการจัดการเรียนรู้ ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย 2. โรงเรียนได้รับระดับดีมาก สถานศึกษาที่มีการปฏิบัติเป็นเลิศ Best Practice ในการวัดและประเมินผลในชั้นเรียน 3. โรงเรียนได้ระดับดี สถานศึกษาที่มีการปฏิบัติเป็นเลิศ ในการบริหารจัดการกระบวนทัศน์ด้านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning
โรงเรียนมหิธรวิทยา ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ